เรียนภาษาจีนจากเรื่องสั้น เรื่องฉันชอบกินพิซซ่า 我爱吃披萨。我很喜欢吃披萨。ฉันชอบกินพิซซ่ามาก 我每天吃披萨。ฉันกินพิซซ่าทุกวัน 昨天我也吃披萨。เมื่อวานฉันก็กินพิซซ่า 前天我没吃披萨。เมื่อวานซืนฉันไม่ได้กินพิซซ่า 那天我很忙。ในวันนั้นฉันยุ่งมาก 中午没时间吃饭。ตอนเที่ยงไม่มีเวลากินข้าว 十二点的时候。ในเวลาตอนเที่ยง 我在工作。ฉันกำลังทำงานอยู่ 我的同事也在工作。เพื่อนร่วมงานของฉันก็กำลังทำงานอยู่ 下班后。หลังเลิกงาน 我想吃披萨。ฉันอยากกินพิซซ่า 我跟同事说。ฉันพูดกับเพื่อนร่วมงานว่า 我们一起去吃披萨吧。เราไปกินพิซซ่าด้วยกันนะ 他说好呀。เขาบอกว่าดีเลย 我们去披萨店买披萨。เราไปซื้อพิซซ่าที่ร้านพิซซ่า。
但是店员说 แต่พนักงานร้านบอกว่า 披萨都卖完了 พิซซ่าขายหมดแล้ว 所以那天我没吃披萨 ดังนั้นวันนั้นฉันเลยไม่ได้กินพิซซ่า。